สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประเทศอิหร่าน โดยทางอิหร่านนะครับได้เปิดตัวการปรับปรุงความทันสมัยของรถถังหลักแบบ T-72 โดยนายกรัฐมนตรีกลาโหมอิหร่านได้เข้าร่วมนะครับพิธีเปิดสายการผลิตณศูนย์อุตสาหกรรมยานเกราะในวันที่ 13 สิงหาคม 2020 ที่ผ่านมา โดยทางกระทรวงกลาโหมอิหร่านนะครับได้เผยแพร่ชุดภาพที่แสดงถึงรถถังหลักแบบ T-72 ที่รับการปรับปรุงใหม่ โดยในชุดภาพนะครับจะเห็นได้ว่ามีการนำหลายส่วนประกอบมาจากรถถังหลักแบบกาลา ซึ่งถูกนำเสนอในฐานะรถถังหลักแบบใหม่เมื่อปี 2017 และรถถังหลักแบบ T-72 นะครับได้รับการดัดแปลงที่ถูกจัดแสดงโดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่าน ในเดือนมิถุนายน 2020 โดยชุดภาพถ่ายนะครับได้แสดงถึงรถถังหลักหลาย 10 คันกำลังได้รับการดำเนินการ เช่นเดียวกันกับรถถังหลักแบบ T-72M1 ที่ได้รับการปรับปรุง และก็ได้รับการทดสอบ แต่ก็ไม่ได้มีข้อบ่งชี้นะครับว่ารถถังหลักแบบกาลาเนี่ยจะได้รับการผลิตหรือไม่ โดยในปี 2018 นะครับสำนักข่าวท้องถิ่นของอิหร่าน รายงานว่ากองทัพอิหร่านจะได้รับมอบรถถังที่ผลิตใหม่และก็ปรับปรุงอยู่ราว 800 คัน โดยการปรับปรุงรถถังหลักแบบ T-72M1 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากอาทิเช่นนะครับป้อมปืนที่มีอยู่เดิมเนี่ยได้มีการเสริมเกราะให้มีความหนามากขึ้น โดยเฉพาะเกราะด้านหน้า และก็เกราะด้านข้างของป้อมปืนนะครับมีลักษณะที่เป็นทรงแบนมากกว่าเป็นทรงโค้งมน ขณะที่มีหลายคำถามนะครับผุดขึ้นเกี่ยวกับขีดความสามารถของรถถังในการตรวจจับเป้าหมาย ตามที่กล้องเล็งของสถานีผบรถนะครับได้ถูกถอดออกจากป้อม โดยมีความเป็นไปได้ว่านะครับผบรถเนี่ยอาจจะปฏิบัติการโดยใช้ป้อมปืนรีโมทแบบใหม่แทน ที่ติดตั้งไปทางด้านหลังของป้อมปืนโดยรถถัง T-72M1 นะครับติดตั้งอาวุธปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรที่น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นปืนแบบ RWS ที่มีระบบกล้องเล็งแบบ Electro Optical แม้ว่าจะไม่สามารถมองเห็นได้ในชุดภาพ แต่สถานีพลยิงนะครับยังได้รับการติดตั้งกล้องเล็งแบบใหม่ แทนกล้องเล็งหลักแบบ TPD-K1 โดยป้อมปืนนะครับยังพบการติดตั้งเสา ระบบตรวจวัดสภาพอากาศ รวมถึงระบบแจ้งเตือน การถูกตรวจจับด้วยเลเซอร์ สถานีพลขับด้านหน้าของรถนะครับก็ยังมีการติดตั้งกล้องเพื่อช่วยในการมองเห็นด้วย นี่ก็เป็นข่าวนะครับว่าทางอิหร่านเนี่ยมีการพัฒนารถถังของตนนะครับโดยมีการปรับปรุงรถถังแบบ T-72 ให้มีสมรรถนะที่สูงยิ่งขึ้น เพื่อใช้ในการป้องกันประเทศหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ